นี่คือ Moto Edge ยี่สิบ Pro มือถือเรือธงจากค่าย Moto นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังทดสอบใช้งานมาเป็นระยะเวลาเกือบครบ หนึ่ง เดือนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เริ่มจากสเปคเบื้องต้นของ Moto Edge ยี่สิบ Pro ก่อนนะครับ มือถือรุ่นนี้จะมากับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วแบบ Max Vision อัตราส่วนจอ ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียด Full เอช ดี Plus ใช้ panel นะครับแบบ OLED รองรับการแสดงผลสีระดับ สิบ บิต รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass เวอร์ชันห้า ซี พี ยู จะใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แรมให้มา สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังมีทั้งหมด สาม ตัว กล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide ที่สามารถถ่าย macro ได้ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล กล้อง Telephoto ซูม ห้า เท่า ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า หนึ่ง ตัว สามสิบสอง ล้าน แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็วนะครับ Turbo Power สามสิบ วัตต์ รองรับการใช้งาน ห้าจี และระบบปฏิบัติการ Android จะเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ด เรื่องแรกที่ผมชอบในมือถือรุ่นนี้นะครับ คงต้องยกให้เป็นหน้าจอแสดงผลก่อนเลย คือมันเป็นมือถือที่มีหน้าจอสวยมาก สมกับราคาที่เขาขายระดับนี้นะครับ เราต้องได้อยู่แล้วแหละ จอ OLED แบบ สิบ บิต และถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ขอบหน้าจอด้านข้างของมือถือรุ่นนี้ เขาออกแบบให้มันมาได้สมส่วนมากๆ ไม่มีฝั่งไหนที่จะดูหนาหรือว่าบางจนเกินไป เลยมองแล้วมันค่อนข้างสวย ต่างจากมือถือค่ายอื่นนะครับ ที่เขามักจะทำขอบด้านข้างไม่ค่อยเท่ากัน บางค่ายด้านล่างอาจจะหนา ด้านบนบาง มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผม ค่า refresh rate จอเขาก็ให้มาสูงมากนะครับ ค่ายอื่นที่ว่าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ก็ว่าลื่นมากแล้วนะครับ เวลาใช้งาน แต่มือถือรุ่นนี้เขาจัดมาให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เลย ซึ่งจะกลายเป็นมือถือ gaming อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ถ้าจะให้สูงขนาดนี้ การทัชตอนนี้นะครับก็ยังไม่พบปัญหาอะไรตอบสนองดีปกติทุกอย่าง รู้สึกว่าลื่นมากด้วยซ้ำไปด้วยความที่มันเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เลยทำให้ทุกอย่างดูลื่นไหลไปหมด ลำโพงผมยังแอบเสียดายอยู่นะ มือถือราคาเกือบ สองหมื่น ยังให้มาเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่เลย ถึงแม้ว่าเสียงมันจะไม่แย่ก็ตามนะครับ เสียงมันดังมาก เบสมันแน่นสมกับเป็นเรือธงอยู่แล้ว แต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราได้ลำโพงคู่มา เสียงมันจะดีขึ้นกว่านี้ขนาดไหน ก็อยากให้ทางโมโตเอาเรื่องนี้ไปปรับปรุงในรุ่นถัดไปนะครับ ใส่ลำโพงคู่มาให้สักที เสียงมันจะได้ฟังเพลงเพราะขึ้นกว่านี้
Keep a forty, they don't know, no. Got the Henny in the coco.
On Reggie, that's a no-no. Driving slow-mo in the photo. Yeah, yeah.
เรื่องการถ่ายภาพเป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ นอกจากมันจะถ่ายภาพวิวภาพคน ถ่ายภาพสิ่งต่างๆ สวยแล้ว กล้องหลังเขาก็ให้มาจัดเต็มทุกอย่างนะครับ ให้มาครบทุกรูปแบบที่เราจะต้องใช้งาน มีทั้งกล้อง Ultra Wide กล้อง macro กล้อง Telephoto ซูมได้สูงสุดนะครับ ห้า เท่า และสามารถดันแบบ digital zoom ได้สูงสุดอีก ห้าสิบ เท่า กล้องหลักก็ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ฟีเจอร์ต่างๆ ก็มีให้เยอะนะครับในการใช้งานถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดระดับ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม ต้องยอมรับแหละว่ามันถ่ายรูปสวยจริงนะครับ จากหลายๆภาพที่ขึ้นอยู่บนจอตอนนี้ เท่าที่ไปลองถ่ายมาก็มีเรื่องที่สังเกตได้นะครับ อยู่ประมาณ สอง ข้อคือ ผมรู้สึกว่ากล้องหลังของมือถือรุ่นนี้ white balance เขาจะออกไปโทนสีเย็นนะครับ เป็นโทนสีฟ้าๆขาวๆ ต่างจากรุ่นที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปอย่าง Edge ยี่สิบ Fusion ตัวนั้นจะถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นโทนสีอุ่นนะครับ เป็นภาพสีเหลืองๆมากกว่า เพื่อให้มันเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ผมก็เอาภาพทั้งสองรุ่นนี้มาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าต่างกันขนาดไหน อันนี้จะเป็นภาพถ่ายที่ร้านอาหาร สถานที่เดียวกันนะครับ เวลาเดียวกัน สภาพแสงที่ร้านก็จะออกเป็นโทนสีเหลืองๆ เพราะว่าร้านอาหารนะครับเขาก็จะชอบใช้ไฟสีเหลืองส่วนมาก รุ่นหนึ่งนะครับจะถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นโทนสีเย็น ออกขาวๆไปเลย อีกรุ่นก็จะถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นโทนที่อุ่นมากกว่านะครับ เป็นสีเหลืองๆหน่อย แตกต่างกันแบบสามารถสังเกตได้ แล้วแต่ว่าคุณชอบโทนแบบไหนแล้วกันนะครับ ภาพถ่ายมันก็จะออกมาประมาณนี้ ส่วนการถ่ายวิดีโอจะเจอปัญหาเรื่องระบบโฟกัสนะครับ มันกระชาก เหมือนโฟกัสไม่ค่อยติด มีการดึงภาพตลอดเวลา ทำให้เวลาถ่ายวิดีโอแล้วมันไม่ค่อย smooth ดูเหมือนกระตุก อันนี้ต้องรอเขาอัปเดตซอฟต์แวร์แก้อีกทีนะครับ ว่าจะหายไหม หรือเป็นที่ฮาร์ดแวร์กันแน่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
โอเค ตัวนี้จับได้แล้ว บรรยากาศกำลังหนาวเลยครับตอนนี้ มุมย้อนแสง พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว เออ
การใช้งานทั่วไปเท่าที่เล่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความช้าแต่อย่างใดเลย คือลื่นเกือบจะทุกอย่างแล้ว อย่างที่บอกกันว่ามันได้หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ก็ให้มาเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ซึ่งตัวนี้นะครับความแรงเป็นรองแค่ Snapdragon แปดแปดแปด ตัวชิปเรือธงปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ รุ่นนี้นะครับเขาได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้มันแรงขึ้นจากซีรีส์รุ่นที่แล้วนะครับ Snapdragon แปดหกห้า Plus ความแรงเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันจะแรงขนาดไหน เอามาใช้งานแอปโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วไปที่เราเล่นกันประจำเลยทุกวันนี้นะครับ Facebook ไอ จี TikTok เหลือเฟือนะครับ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องความแรง แรมก็ให้มาเยอะมากนะครับ สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำอีก สองร้อยห้าสิบหก กิก เผื่อใครที่อยากจะรู้เรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพ ซี พี ยู นะครับ ผมก็ได้ทำการ test ให้เรียบร้อยนะ ทั้งแอป Geekbench ห้า แล้วก็ ทรี ดี Mark ในส่วนของ Geekbench ห้า นะครับ ได้คะแนนไป Single Core เก้าร้อยสิบหก คะแนน Multi Core นะครับ สามพันเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ความแรงถือว่าสูสีเลยกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะครับ flagship ของทาง Samsung ส่วนแอป ทรี ดี Mark นะครับ ชุด Wildlife ได้คะแนน สี่พันสองร้อยยี่สิบหก คะแนน ค่าเฉลี่ย frame rate ทำได้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า เอฟ พี เอส สามารถเล่นเกมได้ดีกว่ามือถือทั่วไปในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พอผมเอามาใช้งานในด้านของการเล่นเกมในชีวิตจริงๆนะครับ ก็รู้สึกได้ว่ามันดีจริงๆนะครับ ตามที่ผลทดสอบคะแนนออกมาเลย เกมที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นเกมที่กำลังฮิตในตอนนี้นะครับ ที่ทุกคนกำลังเล่นกันก็จะมีเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี แล้วก็ Asphalt แปด ทุกเกมยังไม่เจอปัญหานะครับ เล่นได้ลื่นแทบจะทุกอย่าง กราฟิกก็สามารถปรับได้ขั้นสูงสุดในหลายๆเกมเลย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทำได้ เนื่องจากมันเป็น ซี พี ยู ตระกูล flagship นะครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้การเล่นเกมในหลายๆเกมนะครับ ทำได้ค่อนข้างลื่นไหลมากๆ
Enemy double kill. Your team Double kill. Double kill.
เวลาเล่นเกมเราน่าจะสังเกตเห็นไอคอนด้านข้างจอตรงนี้นะครับ มันคือโหมดเกมของทาง Moto ฟีเจอร์เขามีให้ใช้งานเยอะมาก นอกจากการบล็อกโทรเข้า การแจ้งเตือน บันทึกวิดีโอหน้าจอเหมือนมือถือทั่วๆไปแล้ว ที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือเขาได้เพิ่มฟีเจอร์การ cast เกมลงบนแอป Twitch ให้มาด้วย คุณสามารถเปิดแอป Social Network นะครับ อย่าง Facebook Twitter เป็นหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาในขณะที่เล่นเกมอยู่ คือมันทำได้หลายอย่างจริงๆ คิดว่าคงจะถูกใจสายเกมเมอร์แน่นอน พูดถึงโหมด Ready for เป็นฟีเจอร์ที่เด็ดมากนะครับของ Moto เหมือนกับเราสามารถที่จะพกพา Android ที วี ไปได้ทุกที่เลยใช้งานใน พี ซี ก็ได้ เปิดแอป Android ได้ทุกอย่างนะครับบนคอมพิวเตอร์ คัดลอกไฟล์รูปภาพเอกสารต่างๆ สะดวกมากสำหรับการทำงาน ส่วนกรณีที่ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณมีทีวีสามารถ cast จอขึ้นได้ คุณก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Ready for ได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานเป็นโหมด พี ซี เปิดแอป Android ควบคุมผ่านมือถือ ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเพิ่มได้ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ถนัด นอกจากนี้เขาก็ยังมีการแบ่งโหมดการแสดงผลภาพไว้หลายอย่างนะครับ เช่น อยากจะให้มันเป็นเครื่องเล่นวิดีโอ สตรีมภาพยนตร์นะครับ YouTube Netflix Disney Plus ก็ทำได้ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกม ใช้วิดีโอคอลนะครับ ผ่านทีวี มีประโยชน์หลายอย่างมากๆนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้งาน เราอาจจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าหน้าตา ยู ไอ ของ Moto Edge ยี่สิบ Pro รุ่นนี้ มันค่อนข้าง clean มาก แทบไม่ค่อยได้ปรับแต่งอะไรเลย เกือบจะเป็น ROM pure Android อยู่แล้ว แต่เขาก็ยังคงมีการเพิ่มนะครับ ใส่ฟีเจอร์ต่างๆ เข้ามาหลายอย่างที่จะช่วยให้การใช้งานมือถือมันสะดวกขึ้น เขาจะมีการติดตั้งแอป Moto มาให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ พอคุณเข้าไปในแอปนี้ไปที่เมนูท่าทางการสัมผัส มันจะมีฟีเจอร์มากมายให้เราเลือกเปิดใช้งาน เช่น คุณสามารถหมุนข้อมือ สอง ครั้งเร็วๆ เพื่อเปิดกล้องถ่ายรูป แตะปุ่ม power สอง ครั้งนะครับ เพื่อเปิดทางลัดใช้งานแอปที่เราตั้งค่าไว้แบบเร่งด่วน เขย่ามือถือ สอง ครั้ง เปิดไฟฉาย แตะนิ้ว สาม นิ้วพร้อมกันบนหน้าจอเพื่อจับภาพหน้าจอ กดนิ้วไปมาบนหน้าจอนะครับ เพื่อเรียกใช้งานแอป Multi Window และที่ผมชอบสุดคือมันจะมีหน้าจอแสดงผลนะครับ คอยแจ้งเตือนเวลาแบตเตอรี่ให้เราทราบตลอดทุกครั้งที่มีการหยิบจับมือถือขึ้นมา โดยเราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มอะไรเลยนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่คอยอำนวยความสะดวกได้มากพอสมควร แบตเตอรี่ผมได้ลองเอามือถือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสลับกับเครื่องหลักที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันประมาณ สองสาม วันนำไปทำงานด้วย ผมก็พยายามเล่นให้มากที่สุดปกติ ผมมักจะชอบเปิดดู YouTube ไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังผ่านหูฟังบลูทูธ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ผมว่ามันก็อึดมากเลยนะ ใช้งานตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเลิกงานนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา แบตเหลือ ห้าสิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ กลับบ้านใช้งานต่อนะครับจนถึง สามทุ่ม แบตเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้งานแบบพ้นวัน หนึ่งวันไม่ต้องชาร์จแบตผมคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ก่อนจะเข้านอนก็ลองชาร์จแบตดูนะครับ สามสิบ นาที ชาร์จแบตเร็วมากนะครับ จากแบต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาทีได้แบต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับระบบชาร์จเร็วของเขาที่ให้มาเป็น Turbo Power สามสิบ วัตต์ ระบบการเชื่อมต่อเขาก็ให้มาครบทุกอย่างนะครับ ด้วยความที่มันเป็นมือถือเรือธงก็ต้องมีแน่นอนนะครับ ห้าจี บ้านผมก็มีให้บริการเรียบร้อยแล้ว test ออกมา speed อาจจะไม่แรงมาก ร้อยกว่าเมก เนื่องจากเป็น ห้าจี คลื่นความถี่ต่ำ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ พื้นที่ชนบทนะครับก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองคุณจะได้คลื่นที่สูงกว่านี้ อย่างเช่น สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ทำให้ speed test ออกมาแล้วความเร็วมันจะแตกต่างกันมาก ระบบ Wi-Fi ก็มากับรุ่นใหม่นะครับ Wi-Fi หก ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันเร็วและแรงขึ้น แต่เราเตอร์บ้านผมยังคงใช้เป็น Wi-Fi ห้า และก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตก็แค่ หนึ่งร้อย เมกเท่านั้น เลย test speed ออกมาได้ มันไม่ค่อยเกิน หนึ่งร้อย เมก ส่วนบลูทูธนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง มีระบบ เอ็น เอฟ ซี และก็การนำทางนะครับจะมาพร้อมเทคโนโลยี Duo จี พี เอส ดีไซน์ตัวเครื่องจับครั้งแรกรู้เลยนะครับว่ามันพรีเมียมมาก คือสมกับเป็นมือถือราคาหมื่นกว่าบาท รู้สึกถึงความแน่นของเครื่อง ดูแข็งแรงไม่น่าจะพังง่ายๆ น้ำหนักก็เบามากนะครับ แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ต่างจากเครื่องหลักที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย ด้านหลังก็จะเป็นวัสดุนะครับ กระจกแบบด้านโค้งมนเพื่อให้การจับถือมันถนัดมือมากขึ้น สีตัวเครื่องคิดว่าน่าจะมีแค่สีเดียวนะครับ ที่วางขายในบ้านเราคือสี Moonlight Sky หรือจะเรียกว่าสีน้ำเงินก็ได้ เพราะด้านหลังมันเป็นสีน้ำเงิน รอบๆเครื่องประกอบด้วยอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ฝั่งขวาก่อนนะครับ จะมีปุ่ม Volume เพิ่มลดระดับเสียง มีปุ่ม Power ที่เขาฝังระบบสแกนลายนิ้วมือมาในปุ่มเดียว สแกนนิ้วเร็วมากนะครับ แตะแป๊บเดียวปลดล็อกทันที ด้านข้างฝั่งซ้ายจะมีปุ่มพิเศษเพิ่มเข้ามาหนึ่งปุ่มนะครับ เป็นปุ่มเรียกใช้งาน Google Assistant สามารถกดได้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการสั่งงานมือถือผ่านระบบเสียง ด้านล่างจะมีลำโพงหนึ่งตัว ไมค์บันทึกเสียงตัวที่หนึ่งนะครับ ช่องชาร์จแบต ยู เอส บี ซี และก็ช่องใส่ซิมการ์ด ใส่ได้สองซิมนะครับ แต่ไม่สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ ด้านบนจะมีไมค์บันทึกเสียงตัวที่สอง เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่ไม่มีนะครับ ก็เพราะว่ารุ่นนี้นะครับตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ในกล่องที่จะได้รับนะครับ เวลาซื้อเครื่องมาก็จะมีเข็มจิ้มซิม สายชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี ซี อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับ Turbo Power สามสิบ วัตต์ และก็ท้ายสุดจะเป็นเคสใสแบบพลาสติก แต่ผมไม่มีตัวจริงให้ดูนะครับ เนื่องจากคนรีวิวเครื่องก่อนหน้านี้เขาทำหาย ดังนั้นผมเลยไม่ได้รับเคสมาด้วย สรุปตอนท้ายสั้นๆ มือถือรุ่นนี้เหมาะกับคนแบบไหน ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือหน้าจอสวยๆ ชอบการดูหนังดู YouTube เป็นประจำ สเปคแรงนะครับ ใช้งานลื่นไหล เล่นเกมดีมาก กล้องหลังถ่ายรูปสวย มีกล้องซูมนะครับ ซูมได้ไกลมากสูงสุด ห้าสิบ เท่าเลย แบตเตอรี่อึดใช้งานได้นาน ชาร์จแบตเร็ว รองรับการใช้งาน ห้าจี ส่วนข้อพิจารณานะครับจะมีอยู่ สอง ข้อคือ หนึ่ง เรื่องของลำโพง ได้ลำโพงตัวเดียว ไม่เป็นลำโพงคู่นะครับ มือถือราคาเกือบ สองหมื่น บาท ข้อ สอง เจอปัญหาตอนถ่ายวิดีโอนะครับ ภาพมันจะกระชากเหมือนโฟกัสไม่ค่อยติด ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นปัญหาที่พบเจอและก็สิ่งที่ผมชอบนะครับ ตั้งแต่ใช้งานมาพอฟังมาถึงตอนนี้แล้วเกิดมีคนสนใจอยากจะซื้อ Moto Edge ยี่สิบ Pro มาใช้งานจริงๆ จะหาซื้อได้ที่ไหน เขามีช่องทางการจัดจำหน่ายหลายช่องทางมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ร้านขายมือถือ ลองถามดูได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ น่าจะง่ายที่สุดแล้ว มีของนะครับ พร้อมสั่งได้ทันทีตอนนี้ ราคาขอย้ำอีกรอบ เขาจะขายอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีสีเดียวเท่านั้นนะครับ ที่วางขายในประเทศไทยคือสี Moonlight Sky คลิปจบลงแล้วนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมที่จะกดติดตาม Subscribe ช่อง Adun Tech ด้วย เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ